ใครจะไปเชื่อว่านี่คือเหตุการณ์ที่มีอยู่จริง วันที่หนึ่งมีนาคมในปีหกสี่ที่ผ่านมา เป็นวันที่เรือประมงลำหนึ่งกำลังไฟไหม้ ควันลอยขึ้นสูงเปลวไฟลุกลามไปทั่วดาดฟ้า และกลางทะเลอันดามันทุกคนต่างคิดว่าภารกิจช่วยเหลือจบลงแล้ว เพราะกองทัพเรือไทยได้ช่วยลูกเรือทั้งแปดคนขึ้นจากน้ำอย่างปลอดภัยเรียบร้อยแต่ในขณะที่กำลังจะเดินทางกลับก็มีคนสังเกตเห็นบางอย่าง มีการเคลื่อนไหวบริเวณท้ายเรือ มีแมวสี่ตัวเปียกโชกสันเทาและติดอยู่บนซากเรือที่กำลังลุกไหม้ และนั่นคือช่วงเวลาที่นายทหาร ธนพัฒน์กำลังพลจากหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จังหวัดสตูลตัดสินใจทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญอย่างไม่ลังเล เขากระโจนลงทะเลว่ายน้ำตรงไปยังซากเรือที่กำลังลุกไหม้อย่างไม่หวาดกลัว แล้วค่อยๆยกแมวแต่ละตัวขึ้นไว้บนหลังปล่อยให้พวกมันเกาะติดตัวเขาแน่น ขณะว่ายฝ่าควันและน้ำเค็มกลับมาสู่ความปลอดภัย ภาพถ่ายของภารกิจช่วยเหลือนี้กลายเป็นภาพไวรัลไปทั่วสื่อโซเชียล เพราะมันเป็นภาพที่สื่อให้เห็นถึงความรักความเห็นอกเห็นใจกันระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตเล็กสี่ตัว มันคือความกล้าหาญที่เขายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพวกมัน แมวทั้งสี่ตัวได้รับการรับเลี้ยงโดยหน่วยทหารเรือที่ช่วยพวกมันไว้ ปัจจุบันพวกมันอาศัยอยู่ที่ฐานทัพเรือไทย บนเกาะหลีเป๊ะที่ที่พวกมันจะได้อยู่อย่างปลอดภัย ท่ามกลางความรักของเหล่าทหารและชาวบ้านละแวกนั้น